ว่าจะไม่เจอแล้วยังมาเจอ
สามอย่างห้าสิบ
นี่สามสิบบาท อันนี้หัวยี่สิบห้าครับ อันนี้ สามสิบบาท
เป็นแปดสิบบาท
เลือกเลยนะครับ
จ้า
ครับผมอันนี้ยี่สิบ
สามอย่างห้าสิบเหมือนเดิมค่ะ
เอากระหล่ำด้วย
ไปแกงใส่อะไรคะ
กระหล่ำด้วยใช่ไหมสามอย่างห้าสิบได้นะครับ
บ่แก่เนาะบ่แก่เนาะ บ่ค่ะแม่
ก็ครับผม
แต่สิแก่อยู่ดอกเราแก่มากเนาะ
ไป เลือกเลยนะครับ ถือว่าสวนตัวเองนะจ๊ะ
นี่แหละเขาพูดอย่างนี้เขาตีกันตาย เดี๋ยวนี่ละ
ครับคุณละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกเดี๋ยวแกโดน
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณเสือขอบคุณครับ
แซวกันเล่นแซวกันเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวแกโดน ไอ้แกเปลี่ยนเบอร์ใหม่ป่ะ
ไม่ไม่เบอร์เก่านั่น
ขอบคุณนะครับ
โทรไป
แหละ
ขอบคุณครับ
ทำไมไม่รับ
โมโหนะมันปลาไก่แกก็เบอร์เก่าแล้วก็แกก็โทรอยู่
อะไรเอ่ย กระเจี๊ยบใช่ไหม
ค่ะฉันถามฉันจะถามว่าแกมีผ้า
ครับผม
อันแกต่ำอยู่ตอนันี้สี
ขอบคุณนะคร บ
สีไหน
ฟ้าสีฟ้า
ขอบคุณครับ
สีฟ้ายังไง
สีสีออกมีค่ะ
อันนี้ตูนี่ครับผมอยู่ข้างนี้ครับผม
เดี๋ยวอย่างกับฟ้าทะเลน่ะแม่ไม่รู้
ตูกลับละสิบบาทครับแม่
จะรู้สิเปรียบเทียบว่าจังไดนี่แบบนี่แบบนี้แม่แบบนี้แม่
อันนี้ผักชีสิบบาทครับพวกนี้สิบบาทครับ
บอมันจะจ้าคนนี้เด้จ้า
เอาใส่ร่วมเริ่มร่วมกัน
อันนี้จังไดนี่ขายจังได
อ่า อันนี้ยี่สิบบาทครับผม
อ๋อแบบว่าคนจะได้สอง
อ่าครับผม
เออเข้าใจเข้าใจเฮ็ด
ครับผม
เอาอีหลีเลยแล้วเข้าใจเฮ็ด่
เอ ออันไหนเอ่ยแม่เอาอันไหนแม่นี่เนาะ
สีลาว
ได้เดียว ชีราวนี่ของอีตูนี่ เออ
เป็นหกสิบ
แม่เอาไหนเพิ่มไหมมะละกอสิบบาทเอาเจ๊
คุณค่ะ
มามามา
ห้าสิบบาทหมอมีพัดลมมอไม่มีค่ะ
ไม่มีเจ้าคนสวยขอบคุณครับ ครับแม่อันร่วมกับไหนฮะโอ้ไม่แม่คุณนะโอ้ ผมแบบง่ายหนังง่ายหลังเนี่ย อันนี้สามสิบบาทครับเนี่ย
มันมันคือบอกไฟงาม
อันนี้แม่อันนี้เอ้ยหัวยี่สิบบาท
ก็ขาย
หัวยี่สิบแม่เอาไปเฮ็ดสามอย่างห้าสิบได้ทั้งแม่อายุใส่ละนี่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 ร่วมมันนี่ได้นี่เออนี่
เป็นนักพิจารณา
อีกอันนี้ห้าสิบบาท ที่จริงแล้วแม่ที่เอาอีกอย่างหนึ่งแค่จ่ายแค่หกสิบบาทได้ไหม
เอาเลยเอาไว้
อ่ะซุ่มเป็นยี่สิบบาท แม่ซุ่มไปยี่สิบบาทแม่
แกง
เออใส่บักแตงใส่ก็ได้แม่ เอาแตงหน่อยป่ะเอาแตงหน่อยมาให้แม่นะถุงหนึ่ง อืม หกหกสิบบาทแม่ ต้องเบิดยอดมันเจ็ดสิบแต่ว่าจ่ายหกสิบบาทครับ เจ็ดสิบโอ้หกสิบบาท
โอ้ย เขาอยากได้หลาย
ขอบคุณครับ
บ่ค่ะ
อันนี้เห็ดเห็ด เข้าไปปะ โอ้ของอาเจ้ โอ้ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ นี่หกสิบ